สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับพี่น้อง วันนี้มาตกปลากระพงนะครับผม อยู่ที่บ่อนรินทร์ศักดิ์ชุมแสงนะครับ เป็นแมตช์ต้นเลยนะปลาซิงแต่ว่าใช้เหยื่อปลั๊กตั้งแต่ตอนเช้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้จะมีกี่แต้มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์กันครับผม วันนี้ผมก็ ใช้อุปกรณ์ก็จะมี รอก ไดว่าลูเวียสนะครับเป็นปี 12 นะ ตัวนี้ปี 12 แล้วก็คันเป็นปิ้นนะครับปิ้นดีเลกตัวนี้เป็น6ฟุต9นะครับ6ฟุต9เวท6-12นะ เวท6-12เดี๋ยวเรามาชมผลงานวันนี้ ว่าจะได้กี่แต้มนะสำหรับชุดรอกชุดคันใหม่เลยนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแขนแต่งโกเมซัสนะครับ แขนแต่ง โอเคครับผมเดี๋ยวรอติดตามผลงานกันนะครับ สายวันนี้ใช้เป็น 0.6 นะครับ 0.6 บรรยากาศ รอบๆบ่อนะครับผมก็ ทยอยกันมาครบแล้ว นะครับวันนี้นะ หลวมๆเลยนะ40กว่าคนเกือบ50คน วันนี้ผมก็ใช้เป็น ปลั๊กตัวใหญ่ก่อนน้ำเช้าของ V-Bass นะครับผม เดี๋ยวไปติดตามชมว่า ตอนเช้า ปลั๊ก2 ชั่วโมงเราจะได้ปลากี่ตัวนะครับ พอเสร็จจากปลั๊กก็ฟรีสไตล์ ก็ตกได้หมดปลายงปลายยางได้หมด ประมาณนี้ครับผม ติดตามกันครับผมเตรียมพร้อมครับพี่น้อง
พร้อมนะครับ น้ำเช้าก็เป็น ปลั๊กก่อนเลยนะครับเหยื่อปลั๊กกันทุกท่านเลย นานานักกีฬา เดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีผลงานน้ำเช้า
บอกใครบอกใคร ไม่รู้ผมหันไปตรงไหนผมก็ตีตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวลองกันดูครับผม
แหนบอกตัวเองเถอะ
พร้อมครับ พร้อมมาเลย โดนแล้วฝั่งนู้นใครโดนวะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ตัวแรกครับพี่น้อง มาแล้ว ขอบคุณครับพี่ ตัวแรกมาแล้วครับพี่น้อง ตัวแรกตัวแรก ขอช้าๆเพียก ตัวแรกมาแล้วโอ้โหหลุดพอดีเลย ไป เก็บก่อน ดูช็อกก่อน ช็อกทำไมรูดเนี่ยวะ เฮ้ยได้อยู่ ร้อน
ไม่ถูกเลยเนี่ยผม
ฮะ
ไม่ถูกเลยครับ3-4 ไม้แล้วไม่ถูกเลย เป็นไงนี้ครับ
ร้อนจริงเลยวันนี้
ไม่ถูก โดดแล้วนะโดดแล้วโดดแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โดดแล้วนะ โดดแล้วครับ
สวิงข้างหลังระวังนะ
เขาน่าจะเป็น
ค่อยๆค่อยๆโอ้ยเบ็ด
โอ้โหไปเลย นะ ไปเลยครับ
เล็กไปหรือเปล่า
โอ้โห ตัวแรกก็หลุดแล้ว โอ้โห
เสียดายเอ้ยครีม
เบ็ดมันไปพันกับไอ้ตะขอกิ๊บ
ยัง
โอ้โหตัวแรกหลุด
เสียดายเลย
ไปแล้วครับต่อไป กินแบบนี้ไม่น่าหลุดไปเลย นะ ชมกันยาวๆไปเลยนะครับ
เดี๋ยวรถ
ร้อน
ร้อน
กระโดด พอเหยื่อมันโดนกัดปั๊บเลย เนี่ยมันกัดตูดเนี่ย
กัดไกลๆเลย
กัดที่ตูดกระชังเนี่ย ปลามันตามมารอ เฮ้ยถ้าอยู่นู่นมัน ตัวแรก ตัวที่สอง
ยังหายไปไหนเลยวะ
น้ำเช้า โอ้โห หลุดติดต่อกัน3ตัวเลย ถ่ายกันยาวไปเลยนะครับชมกันยาวไปเลย โอ้โห3ตัวเลย มันกัด
แม่งเสียดายวะ
โดนปลา
เย้ยเอาเจ้า แม่งเอ้ย
ไม่ติด
อย่าวัดดิ จะไปวัดแรงขนาดนั้นดิ วัดแรงก็จะขาดเอาเลย
โอ้ สายกระเด้งเลยอะ
แม่งติดตะเกียบขึ้นมา สัตว์ แม่งตบอย่างเงี้ย
โอ้ทำไมเชือกมันสั้นอย่างนี้
แม่งเอ้ยเสียดายว่ะ
เพราะอันนี้เหยื่อ ถ้าเพาะเหยื่อมา
ฝั่งนู้นยังเดือดเหมือนเดิมเลยอะ เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน เปลี่ยน